สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณร้านค้านะคะ วันนี้ส่งสินค้าตัวอย่างฟรีอนุมัติไวมาให้ค่ะ เป็นพัดลมพกพาชาร์จแบตได้นะคะ ตัวนี้เป็นพัดลม USB ค่ะ พัดลมมือถือ สำหรับเวลาเราไปตั้งแคมป์กลางแจ้งนะคะ หรือพกพาไปที่ไหนก็สะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นพัดลมมือถือ แรงดีนะคะ ลมเย็นสบาย ความเร็วสูง ทำงานดีค่ะ ปรับความเร็วได้ถึงตั้งแต่1ถึง100นะคะ มี 5 สเต็ปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หน้าจอ LED นะคะ มีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ค่ะ การชาร์จแบบเร็วนะคะ สายก็ตรงนี้เขาแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นสายคล้องนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ 1 อันค่ะ พร้อมพัดลม 1 ตัวนะคะ เป็นพัดลมพกพามือถือค่ะเพื่อนๆ สามารถชาร์จเต็มได้นี่ในเวลา 2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ อันนี้คือเร็วสุดกำลังไฟอยู่ที่ 5 วัตต์ค่ะ อายุการใช้งานแบต 3-15 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่การใช้งานค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นยางยึด เอาไว้เวลาเราวางมันจะไม่เคลื่อนไปมานะคะ ยึดติดกับโต๊ะดีเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาจะมีทั้งหมดสีขาว สีเทา สีน้ำเงิน สีชมพูนะคะ ด้านหลังจะเป็นสวิตช์เปิดปิดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูด้านหน้าเป็นระบบ LED นะคะ แล้วก็ปุ่มด้านบนจะเป็นปรับระดับค่ะเพื่อนๆ เราปรับได้ทั้งหมด 5 สเต็ปนะคะ ตั้งแต่1ถึง100ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลขเขาจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะคะ กดปรับได้ 5 ระดับนะคะเพื่อนๆ แล้วต้องการปรับให้เบาก็กดด้านล่างนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าสนใจยังไงเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างที่ปักไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จการใช้งานแล้วก็เพียงแต่กดสวิตช์ปุ่มปิดด้านหลังนี้เท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ มีสีสวยให้เลือกหลายสีเลยค่ะ สีขาว สีเทา สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะ แค่ 330 กรัมเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะความแรงเร็วของลมนะคะ ลมแรงดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังลมแรงมากเลยนะคะ น่าใช้ค่ะยังไงก็พกพาไว้นะคะสำหรับเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ หรือใครที่ออกเดินทางบ่อยๆ ไปแคมปิ้งกลางแจ้งต่างๆ ก็มีพกไว้ดีนะคะ นี่ค่ะด้านล่างจะเป็นตัวกันลื่นนะคะ เราสามารถวางและเปิดได้จะไม่มีเคลื่อนหรือร่วงหล่นลงไปนะคะ แนะนำค่ะเพื่อนๆคลิปนี้กดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกด repost ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านำคลิปดีๆมาเสนอใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย